นะครับพาชมตัวปราสาทเลยดีกว่านะครับ นี่ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับนี่ อันนี้ บูรณะขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ การบูรณะขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ของกรมศิลปากรนะครับ ครับ นี่ดูประวัติคร่าวๆนี่นะครับ อันนี้บันไดนี้น่าจะทำขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าเป็นปูนนะครับ มันเก่าก็น่าจะอยู่ด้านในนะครับบูรณะขึ้นใหม่นะครับ เกือบครึ่งหลังนะครับที่บูรณะนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในเลยนะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ ลมเย็นมากเลย เข้าไปตัวอาคาร ตู้
แต่แต่แต่ออกมาตรงนี้มันมีลม
ให้ภาพบรรยายดีกว่านะครับ ความน่าทึ่ง กรอบประตู รูปหวด นี่เข้ามาข้างในยิ่งสวยเลยโดนมือมือ คนจับ ยิ่งสวยเลยนะครับ เนี่ยสมบูรณ์น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับสมัย ก่อนนะ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าทึ่ง อย่างมากเลยครับ ที่กรอบ ประตูแต่ละประตูนะครับ สมบูรณ์น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ตัวเสาสมบูรณ์นะครับเนี่ยอย่างงามเลยนะครับ มองมองไปก็เหมือนไม้เลยนะครับ ก็เป็นทับหลัง เข้ามาในเย็นเลยนะครับ รู้สึกก็บูรณะถึงท่อน ท่อนล่างนะครับ นะครับ ดูก็เหมือน ค่ายวัดนะครับ อย่างสวยงามเลย ตัวนี้เป็น ปราสาทหินทรายนะครับ โอ้นั่นก็เป็นครุฑ ในรูปเทพ ทางนั้นนะครับที่สลักไว้ที่นี่นะครับ ก็อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นองค์ปราสาทเช่นกันนะครับนี่ นี่ก็มีศิลาแลงอยู่นะครับแล้วก็ข้างบนหินทรายทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าอยู่สมบูรณ์จะงามกว่านี้นะครับ เนี่ยมองเห็นเป็นขาวๆน่าจะเป็นหินใหม่นะครับ พอถ้าเป็นหินเก่าก็น่าจะเป็นแกะสลักนะครับเพราะว่าเขารื้อลงมานะครับรื้อลงมาทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้านบนทั้งหมด รื้อรื้อลงมา โดย ใช้หลักการอะไรอนาติโลซิสนะครับ คือการ ไปมาร์กตำแหน่งไว้ไว้ว่าอยู่จุดจุดจุดไหนจุดไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ทิศไหนนะครับแล้วก็รื้อลงมาวางไว้ แล้วก็ทำฐานให้แข็งแรงนะครับ รู้สึกจะเทปูนนะครับด้านในเนี่ย เพื่อให้ฐานแข็งแรงเพราะแต่ก่อนจะผุพังลงมาหมดเลยนะครับ นะครับ ก็ประกอบขึ้นไปใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับ ตั้งประกอบขึ้นใหม่ บาง บางชิ้นบางอันนะครับเห็นแล้วน่าทึ่งเลยครับ ดูท้องฟ้าก็ เป็นใจนะครับ เป็นคลื่นประกายดูสวยงามเลย ครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เต็มนะครับ
รูปนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับครับ พอมาสองคน
<laughs> มากี่ครั้งเลยเนี่ย
คนนี้ยังไม่มาสักทีเลยครับนี่ แต่ผมมาหลายทีแล้ว
อ๋อโอ้สวยดี โอ้
อ่าครับ
สวย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็เอาหินมาใส่เพิ่ม
ครับ
ทำไมบูรณะปนี้ไปหมดแล้ว
<laughs> พังหมดแล้ว
อืม
มันเก่านู่น
อืม
ดูแต่เสาเนาะ
ครับ
เสาใหญ่จริงๆนะเสาหน้าโน้นนะ
เอออันนั้นเสา
ว่า ถามใจตัวเองว่าสมัยแต่ก่อนเขาเอาอะไรทำเอาอะไรยก
เออก็นั่นแหละเออ
<laughs> นะ เนี่ยดูดิ
รถเคนนู้นน่ะเนี่ยแต่ก็รู้ๆเนี่ยแต่ได้เขาบินกันเองนะนั่นน่ะแต่อัน
เนี่ยมันกี่ตันเนี่ยผมว่านะ
อันเอาแต่ตัวหน้าต่างนี่น่ะมันก็หนักเป็นตันแล้วเลยเนี่ยเออนี่ตัวนี้
ใช่หน้าต่างเนี่ย เป็นตันแล้วตันกว่าด้วยซ้ำผมว่าเนี่ย
คนแปดศอกเรา
ก็เลยไม่ว่ายกเนี่ย
รถ
ว่า
รถ
ไอ้แกะสลักก็ว่างามแล้วนะไอ้ยกตั้งแล้วแล้วก็เนี่ยทำเหลี่ยมใช่ไหมเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเข้าเข้ารูปอ่ะ
ครับ ครับนั่นแหละ
ยังกับไม้อ่ะ
มาเอาอะไรไปตัดมาปาด
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เอออย่างว่าเดี๋ยวนี้มันยังมีเครื่องมือเยอะไหมล่ะ
เนี่ย เครื่องมือเยอะมันก็ไม่ไม่เนียนอย่างนี้นะผมว่า
เออก็นั่นแหละอันนี้มันมันเขาทำสนิทดีด้วยเนี่ยมาวางสนิทกันเป๊ะเลย
มันไม่ค่อยเนียนนะ ครับ สนิทเลยแล้วดูดูแกะสลักดูดิ
ครับนั่นแหละ
เนี่ยเป็นเหลี่ยมแกะสลักขึ้นมาเนี่ย
ถ้าดูดีๆไทยทางเป็นจังศิลปะเราโอ้โห
โอ้
คนโบราณ
แล้วก็ทนเลยนะเป็นพันๆปีอ่ะไม่ใช่น้อยๆนะเป็นพันๆปีอ่ะ
เมื่อสมัยก่อนเครื่องมือเครื่องยกอะไรมันก็ไม่มี
เนาะ
นี่เขายกยังไง
ว่าใช่อะไรยกยังงงเลยเนี่ย
คนแปดศอกใช่ไหม คนสูง
ไม่ยกต่ำๆเงี้ยแล้วยกสูงอย่างนั้นน่ะ
เออ
เอาอะไรยกไปสูงขนาดนั้นผมว่านะ
ไห
เอาอะไรยกไปให้สูงขนาดนั้น
ว่ามัน ยิ่งพนมรุ้งมันก็ยิ่งใหญ่กว่านี้เนาะเขายกไปขึ้นไปยังไงยิ่งเอ
เออ <laughs> ขนาดเขาบูรณะเขาก็ใช้เครนยกเนาะมีเครนมาตั้งแล้วก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไป
อ เออใช้เคนใช่
ยกขึ้นไปนะ ดูไอ้
เคนเคนก็ไอตัวรถมันก็ไม่ได้มาแล้วนะมันใช่แต่ไอไอเคน
มันจะเป็นรางไงเคนรางอ่ะ
เออเป็นรางเคนรางเลื่อนเอา
เลื่อนไป รอบเนี้ยยกขึ้นยกขึ้น เห็นดูดูดูเขาทำให้ดูสมัยแต่ก่อนเขาว่า จ้างจ้างผู้ชายนี่เจ็ดบาท ผู้หญิงเนี่ยสามบาทเขาบอก
อืม
จ้างมาทำเนี่ย
อืมนั่น
จ้างมาทำเนี่ย
สมัยเนี่ยสมัยเมื่อ
เออสมัยแต่ก่อนอ่ะ
เนี่ย
โอ้เมื่อหลายปีแล้ว
เรา เราเราสองสี่ สองสี่ สองสี่เก้าสิบไปมูรู้เนี่ยแหละสองสี่เก้าสิบเนี่ยอยู่แล้วเจ็ดแปดสิบปีที่ผ่านมานี่แหละเออ
เออ ประมาณนั้นเลยครับ มาดูโอ้เขาถ่ายตั้งแต่เข้ามานะ ทางเข้ามาเป็นสะพาน น่าทึ่งโอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ครับ
โอ้เนื้อที่ข้างหลังก็ยังกว้างจน ทำกันในกระบุงพบประตูหน้าต่างเลย โอ้ทางนู้นก็ส่วนกว้างเลยนะ